PEGI 18.
ผมเป็นมือหนึ่งในสิ่งที่ผมทำ แฮกเกอร์ หัวขโมย ผมเข้าไปแล้วก็ออกมา ไม่มีใครเจ็บตัว กระทั่งผมพบในสิ่งที่ไม่ควรจะเห็น พวกมันจึงตามล่าผม แต่กลับฆ่าแกตาย ตอนนี้ถึงคราวที่ผมจะตามล่ามันบ้าง Ubisoft Presents มีใครบางคนสั่งเก็บผม แม้ว่าไฟนั้นจะมีอะไร มันจะพาฉันไปหาพวกมัน
นายอยากล้างแค้นใช่ไหม โทรศัพท์นี้จะทำให้เมืองนี้กลายเป็นอาวุธ
คนของคุณอาจจะใช้จนเสียไปก็ได้มิสเตอร์เร็กซ์ แต่อาณาจักรของผมไม่ใช่อย่างนั้น อย่าลืมสิว่าเมืองนี้ใครคุม ข้อมูลเป็นล้านล้านใบอยู่ที่ปลายนิ้วมือนาย
อยากบอกฉันไหมว่ากำลังทำอะไรกันอยู่
การจารกรรมทางธุรกิจ ตำรวจกังฉิน ระเบิดตูมตามไงล่ะทูนหัว
ฉันได้ยินมาแล้วเพื่อน นายต้องไม่เคยเห็นมาก่อนแน่
โอเค เรามีศพเพียบเลยใช่ไหม และยังมีคนอีก40,000คนอยู่ข้างบน ต้องมีจุดเบนความสนใจ
ฉันต้องการชื่อในเซิร์ฟเวอร์นั่น
ๆผู้ต้องสงสัยอยู่บนรถ นายสินะที่ทำแผนฉันเสีย เขาคอยขวางทางฉันอยู่เรื่อย
แกเอาสิ่งที่มีค่าไปจากฉัน พวกมันอยู่ไหน
นี่มันเรื่องใหญ่นะ แกต้องปล่อยเรื่องนี้ไป
แล้วเรื่องที่แกปล่อยไปไม่ได้ล่ะ Watch Dogs พากย์เสียงภาษาไทยโดย Stazer Studio